ลูกค้าที่กำลังตามหานะคะคลาสสิกแบบจัมโบ้นะคะแอนก็จะมีให้ถึง สอง แบบด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นลูก้านะคะ รุ่นขายดีแบบนี้เลยนะคะ สามารถสะพายขึ้นไหล่ก็ได้ หรือว่าอยากจะรูดสายยาวให้เป็นแบบ cross body อันนี้ก็รูดได้เลยนะคะปึ๊ดปึ๊ดตัวนี้นะคะมาพร้อมนี่เลย หนังรองบ่าให้แบบนี้เลยนะคะ สามารถใส่ของได้จุมากเลยค่ะ เปิดปิดนะคะนี่เลยค่ะ รูดได้อ่าน่ารักน่ารักนะคะ ตัวนี้เป็นหนังแกะเลยค่ะ นิ่มและเบามากเลยนี่แบบนี้เลย มาพร้อมช่องภายในนะคะ ที่แบ่งถึง สาม ช่อง สามารถใส่ของได้จุมาก และที่สำคัญสามารถใส่กระเป๋าบางใบยาวได้โดยที่แบบว่ายังเหลือพื้นที่ให้อีกเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับคอลเลกชันนี้นะ ตัวนี้เปิดปิดนะ ปิดแบบนี้ได้เลย ปิดล็อกอ่ามาพร้อมนี่เลยช่องหลังนะคะ สามารถเสียบ iPad อะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยอีกนะคะ ตัวนี้มาพร้อมหนังรองบาร์ให้แบบนี้เลยใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วสีที่แอนกำลังถืออยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินเทานั่นเอง สวยเก๋น่ารักมาก ใช้งานง่ายมากนี่ตัวนี้ และอีกคอลเลกชันนะคะ เป็นคลาสสิกนะคะ ไซส์จัมโบ้อยู่ที่ สี่สิบสี่ เซนนะคะ ตัวนี้นะคะ ไซส์ของเขานะจะอยู่ที่ สี่สิบสี่ เซนเลยนี่ สามารถใส่เป็นพวกแฟ้มเอกสารได้ ใส่ของได้จุมากๆเลยนะคะ นี่แบบนี้เลย มีช่องซิปให้นะคะ แบ่งให้ตรงกลางนะคะ สามารถแยกของแอบแบบ separate ได้เลย แล้วที่สำคัญหนังข้างในนะคะ ใช้หนังแกะตัวเดียวกับด้านนอกเลยนะคะ เปิดปิดวางฝาปุ๊บนะคะ ปิดล็อกได้เลยค่ะตัวนี้ นี่ไซส์จัมโบ้แบบนี้เลยนี่ยังไม่จบแค่นั้นมาพร้อมช่องหลังสามารถเสียบมือถือได้ด้วยแบบนี้เลยนี่หนังแกะแล้วก็รูดสายนะคะ ให้เป็นแบบยาว cross body ก็ได้ด้วย หรือว่าจะรูดสายสั้นก็ได้นะคะ และยังไม่จบแค่นั้นสามารถสะพายแบบเป็นแบบ V shape แบบนี้ก็ได้อีกด้วยอ่านี่ collection แบบสบายแบบนี้เลย Big Jumbo Classic นะคะ อันนี้เราก็มีด้วยเช่นกันนี่ หรือว่าจะเป็นแบบ Jumbo Small หน่อยขึ้นมาหน่อยนะคะ นี่ไซส์อยู่ที่ สิบสอง นิ้วก็จะเป็นรุ่นลูก้าตัวนี้นั่นเอง นี่ตัวนี้หนังแกะแท้ทั้งใบเลย ภายนอกภายในใช้หนังแกะตัวเดียวฝาข้างในก็ใช้หนังแกะตัวเดียวกัน สวยเก๋น่ารักมากเลยค่ะ อย่างสีนี้นะคะก็คือสีน้ำเงินอมเทานั่นเอง นี่เป็นสีขายดีเลย สีมาใหม่เลยค่ะ จะไม่ได้แบบน้ำเงินจ๋านะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบน้ำเงินอมเทาแบบนี้เลย นี่เปิดปิดนี่นี้เลย ฟรีฉีดสเปรย์กันน้ำกันรอยให้เรียบร้อยทุกใบสนใจก็ทักแชทได้เลยมาพร้อมโปรโมชั่นราคาดีๆ อย่างรุ่นลูก้าตอนนี้นะคะ ถ้ากดตอนนี้จัดโปรลดเหลือเพียง สองพันแปดร้อยห้าสิบห้า บาท และก็ไซส์จัมโบ้ตัวนี้นะคะ นี่ไซส์จัมโบ้สวยเก๋แบบนี้เลยนี่ กดตอนนี้ลดเหลือเพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนี่ใช้หนังแกะหนึ่งผืนเลยนะคะ ตัวนี้นี่สวยเก๋น่ารักมากสำหรับหนังแกะแท้เลยเป็นแบบจิฟฟี่นะคะ เป็นแบบย่นๆนี่สวยน่ารักน่ารักแล้วก็ที่สำคัญหนังแกะมีน้ำหนักนิ่มแล้วก็เบามากๆด้วยค่ะขอบคุณค่ะ